ใครไม่รู้ค่ะใครไม่รู้ค่ะ เรามากินเรามาซื้อ เรามาซื้อเรามาเข้าเซเว่นค่ะซื้อ เยอะดิเยอะดิเยอะดิ
ปิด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 ไอ้กับปิดปิดเปิด
No, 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 no.
เต้ย
มันไม่มีอ่ะ
ไหนดูหน้าหน่อยดิ มาทำอะไรกัน
แล้วคำว่าสุดยอดมันไม่มี
กูนี่แหละสุดยอด
มึงอะแล้วสุดยอด
เออ
ทออ่ะมันจะขี้ตีนมึงแหละ
ถุย
รูปร่างมันอ่ะ เทพเจ้าทอมึงรู้จักทอไหม
เออก็นี่ไงทอมาแล้วน่ะ
รู้จักทอ
เทพเจ้ามาแล้วน่ะ
ตีพ่อมัน
พี่ครับจ่ายตังค์ พี่ครับจ่ายตังค์ก่อนพี่